สวัสดีครับ สวัสดีครับวิถียามเช้าครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 18 เมษายน 2563 ครับ ครับบรรยากาศวิถีอีสานบ้านเราครับ ผมเก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝาก ยามเช้าๆมื้อนี้ <laughs> เช้านี้ก็ออกมาเจีย ไก่เป็นปกติครับ จาก ที่นาก้อนนี้ผมเอา ไข่ไปฟักครับวันนี้ไป เข้าตู้ฟักแล้วตรวจดูเชื้อเบิ่งรู้สึกว่า เชื้อสิบ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าไก่ คำนวณเบิ่งแล้วไก่แม่มันหลายกว่าไก่ผู้เกินไปครับวันนี้ก็เลยเอาไก่ผู้ จากคอกข้างๆนี่เขามาเพิ่มครับก็เอามาปล่อยไว้นำกันใหม่อีกเป็น2ครับ เบิ่งอัตราแล้ว1/9บ่ไหวครับ <laughs> 1/9บ่ไหวก็เลยเอาตัวผู้เขามาเพิ่มแต่ปกติตามพื้นที่คำนวณกันไว้ก็1:8ก็ยังได้แต่ว่า ผมมาเบิ่งแล้วมันเชื้อมันบ่ค่อย อันนี้ปานใดเพราะไก่ผู้ตัวเดียว ผมว่ามันรับบ่ไหวกับไก่แม่9ตัวครับก็เลยเอามาจั่งซี้ก็เป็น ตัวผู้เขามาเพิ่มคิดว่าน่าจะโอเคขึ้นครับนี่ก็เป็น บรรยากาศยามเช้าครับอันนี้เกี่ยวหญ้ามาให้ หญ้าที่ปลูกไว้ในนาแหละครับเป็นหญ้ากินรีครับ หญ้านี่เปีย ที่ปลูกไว้ในนาเป็นหญ้ากินรีกับหญ้านี่เปียครับ ก็ เอาออกมาให้ไก่ ได้กินได้คุยได้เคลียร์ครับเพราะเขามักแบบนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็ สิกั้นใส่ผ้า ตะข่ายกั้นไว้เป็นสัดเป็นส่วนครับทั้งนี้ก็สิเป็นคอกเป็ด เสียงร้องร้อยขี่เป็ดขี่หยัง นี่ก็เป็น หน่อไม้กิมซุงครับกำลังแทงยอดขึ้นมา เพิ่งจะได้ผลแรกครับก็ถือว่ามันบ่ทันใหญ่ปานใด ก็กำลังทยอยสิออกหน่อออกหยังครับทางข้างในเพิ่นครับ อันนี้สิเป็นหน่อ กอไก่คนแหน่ก็เลยสิออกหน่อหลายแหน่ นะครับผมสิเปิดให้เบิ่ง ครับกำลัง แทงขึ้นมา อันนี้ก็ แม่นครับ นั่นก็แม่น ครับ ถือว่าหลายอยู่ครับก้อนนี้ กำลังแตกออกมาก็หลายอยู่ ทั้งคุณ ที่คุ้มอยู่นี่ก็บ่มีหยังครับขี้เป็ดอยู่ในคอกนี่ล่ะ คุ้มไว้ ตอนนี้ไม่ได้ขี้เป็ดมันนะครับขี้เป็ด เป็ดเรืออยู่5ตัวอยู่ในคอกพุ่นล่ะครับ พากันอยู่ในคอกพุ่น เป็ดมันหลาด <laughs> ตะกี้ประมาณ40ตัวครับขยับขยาย อันนี้เอาไว้บ่หลายครับไว้เดี๋ยวไว้5ตัวพอได้เบิ่งได้แยงมัน เป็นเป็ดมันหลาดหรือเป็ดหัวเขียวครับ ครับเช้านี้ก็ลมยังว่อยๆอยู่คือเก่า นี่เป็น ต้นแคนาครับเอาปลูกไว้อยาก พอได้ ใหญ่ขึ้นมาก็พอได้เก็บกินดอกสีขาวๆเขาขมๆอำลำจักหน่อยนะครับต้นแคนา ช่วงนี้รถไถก็ออกทำงานครับ ข้าวหอม <laughs> สมุนมานานะครับสมุนมานาพูด จอบอยู่ดำๆมันว่าเป็นอีหยังนี่มันบักกำครับคุณ <laughs> บักกำเมื่อวานนี่ให้เพิ่น มา ไถหุดให้ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับสองหม่องครับ หน้าบ้านกับ หน้าทางหนองดูครับ ส่วนนี้ผมพาย่างมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ นี่เป็นต้นบวบครับปลูกบวบไว้ข้างนะ เอาเมื่อวานนี้ผมย้าย ต้นบักลำไยออกมาไว้อยู่คูนี่ครับ สองต้นจักสิยังบ่ยังเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันใหญ่แล้วบัดนี้ เอาดินมาบ่ได้ครับต้นนี้ได้แต่หากมาต้นนี้ จักสิยังบ่ยังนี่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป ได้แต่หากมากับไอ้ต้นบุญก็ได้ดินมาหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นเขี้ยวบวบครับปลูกไว้ข้างคอกเป็ดนี่ล่ะนี่โซนภายนอก นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียปลูกไว้ถ้าให้ไก่แต่ก่อนเลี้ยงงัวนะครับ ปลูกจักรแลนมันคนไป ทางกาฬสินธุ์เพราะว่าช่วงระยะ ที่ผ่านมาผมบ่ได้อยู่บ้านซะแล้ว ก็บ่ไหวก็เลย แม่แล้วก็คน ไปเลี้ยงให้ทางกาฬสินธุ์มันครับนี่ก็คอกไก่แล้วครับที่ล้อมไว้ ครับ เป็นโซนนอกครับ ต้นที่กำลังแซมขึ้นก็เป็นต้นมะขามเทศครับต้นมะขามเทศหวานแซมไว้ ในปลูกบักอื้อปลูก อันนี้ไปครับ สมปิของแนวปลูกอันนี้ก็ต้นมะขามเทศอีกต้นหนึ่ง อันนี้ห้อยต้นไผ่กิมซุงครับมันตาย ครับผมก็บ่ได้หามาเสริมหรอกคิดว่าสิบ่เสริมหรอก กอไผ่ก็ กำลังถืกฝนกับความสีเขียวครับอันนี้ก็ กวด ใบนั้นไว้ พอได้เอาไป เป็นฝุ่นถมต้นไม้ครับ บรรยากาศทางบนกับคอกหมูเนาะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ มะลิแหนงออกนี่ไม้ไผ่ออกนี่เอาไว้แต่เช็ดข้างบักถั่วครับเพราะว่าปีนี้ปลูกบักถั่วหลายเติบอยู่ อยู่บ่ทันออกหน่อปานใดครับเพราะว่า ฝนเพิ่งสิมา แล้วผมก็บ่ได้ <laughs> ช่วงแล้งผมก็บ่ได้รดน้ำเพราะว่ามันงานหลายโพดครับภาระ หน้าที่ก็ยังมีแนวเฮ็ดอยู่อันนี้ก็ กำลังสิถูกฝนถูกหยังกับพวมสิใบสีเขียวครับนี่เป็นใบกิมซุงเนาะ ครับผม ทางพุ่นก็เป็น โซนของป่าเพิ่น บ่ทันไถครับแต่เมื่อวานผม ให้เพิ่นมาไถให้เรียบร้อยแล้วครับกับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ครับ เม็ดน้ำเม็ดหยัง ดินก็เป็นดิน ล้วนครับ ล้วนปนดินทรายครับดินในนา แต่ว่าบางหม่องก็เป็นเอียดอยู่ แต่ว่าให้ล่างนะครับข้างล่างขุดลงไปนี่ลงไปเป็นหินทั้งนั้นเลย นา ปลูกของก็ยาก เพราะว่าดินบ่อยากสิดีปานใดครับ น้ำก็บ่ดี เดี๋ยวโซนบ้านผมเจาะน้ำลงไปก็เป็นน้ำเค็มนี่ครับปัญหามัน ปัญหานี่ก็เป็น แตกใบอ่อนหลายแล้วครับบักขาม ครับตั้งพุ่นก็คือกันครับ ยาวไปพุ่น เป็นใบบักขาม เดี๋ยวผมพาย่างเลาะมาเบิ่งทางพี่ ตาล่างก็ไถเรียบร้อยแล้วครับ ให้เพิ่นมาไถให้ อันนี้เป็นปลูกพริกไว้จักสิยังบ่ยังเด้อครับนี่ เป็นฝนมาหันคนออกมาปลูก พริก ทั้งบักพริกน้อยพริกใหญ่ ผสมผสานสลับแซมกันไปครับนี่คุมบักพริกทั้งนั้นเลยครับอยู่นี่ อยู่หน้าคอกหมูนี่ อันนี้ก็ผลผลิตจาก หมูนะครับพอได้ใช้ประโยชน์น้ำมันเป็นขี้หมูอยู่ในถุงนี่ก็ใส่ไว้มันแห้งแล้ว อันนี้ก็ตากออกมา ไปครับ ผู้ใดเลี้ยงหมูก็สิได้ประโยชน์ จากขี้น้ำแน่นแหละครับ น้ำนั่นเมื่อมัน แย่มันยังก็ขายโตขายลูกไปสั่นนะครับ อันนี้ก็ปุ๋ยหมักย้ายออกมาจาก ในบ้านเพราะว่ามีโครงการสิเฮ็ดแนวใหม่ครับย้ายออกมาพี่ นี่ก็ต้นมะขามเทศใหญ่ เติบละปลูกได้ปีกว่าๆครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันสิ มีแนวมารบกวนมันแน่อยู่ ต้นมะขามเทศครับ วันนี้ผมได้เห็น แนวมาปลูกใหม่นี่ก็ มะขามเทศ อันนี้เป็นกิ่งตอนครับได้มาอยู่หากิ่งไปคูเมืองวันนั้นไปอำเภอคูเมือง ครับปลูกไปใกล้ๆกันนี่ละหาต้นครับแนวเดียวกัน ต้นนี้ก็จะเป็น แตงครับ <coughs> อยู่หน้าหลุมนี่อยู่หน้าบ้านน้อยนี่ เป็นแตงแล้วก็เป็นบักเขียครับ แตงกำลังออกดอกครับกำลังออกดอกออก ติดหน่วย บักเขียก็ ออกดอกคือกันครับถึกฝนถึงหยังมาใหม่ความเขียวก็ <coughs> ไม่เขาเห็นแล้ว ครับเขาก็พอสิ ซุ่มบานน้ำมันน้ำ ครับมะขาม <coughs> มะขามเทศ มะขามเทศพันธุ์เพิ่น เอาว่าจะมากิ่งตัวใด80เลยครับนี่ มะขามเทศ ก็เบิ่งว่า สิรอดบ่รอดครับเพราะว่าปลูกของแล้วปลูกยากยากตัวครับ เพราะว่าดินบ่อยากดีอันนี้ผม คนเอาดินใน พื้นเก่าออกแล้วก็เอาดินล้วน พื้นใหม่มาห้องปลูกเลยครับอันนี้เป็นนา ขาวนาเพิ่นครับตัวนี้ เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นสิบ่ ลงเขาเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกหญ้าไว้ถ้าเลี้ยงงัวครับสองตะกร้าน้อยๆเนี่ย ครับติดกันกับแดนของผมนะ เอาพโยนนี่ก็ ผมปลูกต้นไม้ไว้ครับ นี่ต้นไม้ไว้พอได้เป็นร่มเป็นเงา ปลูกกันกับทั้งต้นมะขามทั้งพี่ ครับก็ยังมีเริ่มมีความชื้นเนี่ยลงไปได้ เกือบอาทิตย์หนึงแล้วต้นไม้มื้อนี้ครับก็ถือว่า บ่เหี่ยวปานใด ฝนก็รินมาให้เรื่อยๆอยู่ มะขามครับ ผมสิแตกงามที่เห็นอยู่นี่มัน <laughs> บ่แม่นหยังเลยครับนี่ เห็นหลุมยาวไปพุ่น บักทั่วทั้งนั้นครับนี่ ต้องเตรียมหาคางไว้ คุมบักทั่วทั้งพี่กับคุมบักทั่วคือกันครับยาวมานี่ แม่นหมด ผมนับเบิ่งอยู่มื้อนั้นผมขุดเนาะผมขุดแล้วก็ หยอดไปน่าจะได้อยู่ประมาณ160กว่าขุมครับขุมบักทั่ว ครับขามก็แตกยอดครับ ฝนมาบางนี้ก็ไคอยู่ ต้นไม้ก็ ซื่นอยู่ครับซื่นจักหน่อยอยู่ เป็นต้นดูต้นหยังนะครับปลูกไว้ <coughs> ปลูกไว้เพราะให้เป็นร่มเงาต่อไป ผมอยากให้มันเป็นป่าไหมครับเป็นสวนป่ามีต้นไม้ ท้องถิ่นมีหยังเข้ามาผสมผสานกันไปกับของ ต้นไม้ของอยู่ของกินเฮาเนี่ยครับผมอยากได้จั่งซั้น ผมว่า มันอิหยังมันก็สู้ ความร่มรื่นความ อันนี้บ่ได้เนาะครับ ถั่วกำลังแตกออกครับนี่ หยอดไว้มื้อนั้น ขามต้นนี้ก็ ไคขึ้นกว่าเก่าอยู่ มันก็เป็นต้นดู ครับผม นาพวกนี้เพิ่นก็ไถเรียบร้อยแล้วครับอีกบ่โดนเพิ่นก็คือสิหว่านน่ะนาทางนี้ ครับ กับบรรยากาศ อยู่นายามเช้าๆครับก็มีความเปลี่ยนแปลง หลายอย่างขึ้นมาเนี่ยนี่ก็ต้นดูกำลังอันนี้ครับเขียวอยู่ ถั่วปลูกนี่แหละครับตามนี่ร่องนี่ยามนั้นก็สิได้ หาข้างมาซักให้ นี่มะขามเทศนี่มะขามเทศใส่เม็ดปลูกครับ ที่ได้ซื้อเพิ่นมาว่าหั่นก็แค่5 ต้น นอกนั้นมีแต่ใส่เม็ดปลูก อันนี้ก็ กำลังแตกยอดออกบักขามต้นนี้ผมก็ว่า กำลัง พัฒนาการไปในทางที่ดีครับแต่ก่อนมันบ่มียอดแตกขึ้นมาทางนี้เลย หญ้าเนเปียหญ้ากินรีก็เขียวครับแตกพุ่มขึ้นเขียว ครับ น้ำในคลองก็มี เติบอยู่ฝนตกมื้อนั้นนะครับผมมาได้อึ่งอยู่นี่ประมาณ 7-8 ตัวรวมแล้ว หญ้ากินรีเป็นพุ่ม ครับอันนี้ก็ ต้นดูคือเก่าครับปลูกแซม หอม ยำบักทั่วยายเด้อ ครับ นี่ก็เป็นบักพริก ครับ ขุมบักพริกขุมหยังก็มา ย้ายมาไว้ทางพี้ ข้างๆนี่ก็สิปลูกเป็นแนวเป็นระยะไปห่างกันประมาณ2 เมตรก็คือต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นดู ต้น หลายแต่ต้นดูเนาะ ได้มาครับ อันนี้ก็ต้นดูครับนี่ ผมกำลัง เก็บยางนามาอยู่ ในยางนามาว่าสิมา กำลังเพาะอยู่ครับ จักสิเกิดให้บ่เกิด เพราะว่าผมว่ามันหล้าแน่ บ่คือมันหล่นออกมาใหม่ๆเนาะ ไปเพาะช้าโพดครับ ไปได้มาจากทางคูเมือง ไปเก็บจากใต้ต้นมันมาประมาณ น่าจะ 300-400 เมตรได้อยู่ครับ ครับต้นมะขาม ครับก็บรรยากาศ มันสิถืกแส้เด้นี่สองตัวนี่ มันเห็นกันแล้วมันห่าวครับ กำเขาอยู่ห้อง ครับจั่งใดได้ก็ฝากไว้กับคลิป วิถียามเช้าบ้านเฮาครับก็ขอบคุณทุกการติดตามวันนี้พาอัปเดตความเคลื่อนไหว ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงเติบแล้วครับมื้อนี้ ครับทุ่งนาเพิ่นก็ไถนา ทางไร่นั่นไถแล้วครับเพิ่นสิ อีกบ่โดนคือสิหว่านครับก็จั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ